Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like.
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Revong Review อีกแล้วจ้า นะครับในทริปนี้นะครับเรานะครับมาเที่ยวกับเพื่อนๆที่หัวหินนะครับและแน่นอนไม่ลืมหรอกที่จะมาพักฮิลตันหัวหินที่นี่นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยจะเป็นโรงแรมห้าดาวในเครือฮิลตันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในทริปนี้เนี่ยจะเป็นยังไง
และนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าห้องของเราแล้วครับที่โรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปานั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราได้อยู่ห้องที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันที่นี่นะครับยังร่วมโครงการนะครับ Clean Stay ของ Hilton นั่นเองนะฮะที่จะคอย make sure ว่าห้องทุกห้องเนี่ยสะอาดไปดูข้างในห้องกันเลยจ้า นะและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องของเราแล้วนะครับซึ่งห้องที่เราได้นี่คือจะเป็นห้อง King Executive Ocean Front Suite นั่นเองนะครับซึ่งในการพักครั้งนี้ของเราเนี่ยนะฮะเนื่องจากเราเป็นแขกนะครับในระดับ Diamond Member นะครับของ Hilton Honors นั่นเองนะฮะเราก็เลยถูกได้อัปเกรดนะครับดังนั้นเนี่ยห้องแล้วก็พื้นที่แล้วก็ความสวยของห้องเนี่ยจะสวยงามมากๆแล้วก็อลังการกว่าห้องปกตินั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มเลยจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณหน้าห้องนอนนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอห้องนั่งเล่นเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็จะมีทีวีจอเบ้อเร่อเลยนะให้ดูกันนะครับมีโซฟา มีนั่งตกแต่งอย่างสวยงามนะครับและข้างหลังโซฟาตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานส่วนตัวนะครับสำหรับคนที่แบบว่ามาพักแล้วต้องการจะทำงานด้วยนั่นเองนะครับก็พร้อมทุกอย่างเลยนะฮะและโซนต่อไปนะฮะที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยเนี่ยก็คือในส่วนของ bedroom หรือว่าห้องนอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในเลยดีกว่าว่าห้องนอนเราเป็นไงบ้างและในห้องเนี่ยนะฮะของ King Executive Ocean Front Suite นะครับแบบเตียงเป็นเตียง King Size นะครับจะมีแบบมีโคมไฟตกแต่งสวยงามมีพัดลมมีทีวีจอยักษ์อีกที่หนึ่งของห้องนี้นะครับนะครับซึ่งบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับก็คือจะเป็น walk-in closet นั่นเองนะฮะที่แบบว่าเป็นที่แบบตู้เสื้อผ้าเนาะมีแบบ bathrobe เซตให้สองตัวมีที่รีดผ้านะครับมีตู้เซฟเหมือนกันเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่าจ้าห้องน้ำของเรานั่นเองนะครับเป็นห้องน้ำที่แบบว่าประดับตกแต่งนะครับและใช้หินอ่อนหรูหราสวยงามมากๆเลยเนาะเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นของที่นี่กันเลยดีกว่าครับนะฮะแล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนที่แบบว่า how to present มากๆและตอนนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยอยู่กับพี่วีนะฮะแล้วก็คุณพี่ตีนั่นเองเดี๋ยวขึ้นไอจีให้ตรงนี้เลยนี่คือผู้ร่วมทริปของเราเหมือนกันนะฮะอย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้ว่าอยากจะเสนอว่าเป็นโซนที่แบบสวยมากๆสำหรับห้องนี้นะฮะคืออะไรรู้ป่ะแพนกล้องไปดูนะ เออเป็นวิวทะเลเป็นแบบ ocean front ของจริงนะฮะของห้องนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า Executive Lounge ของเรานะฮะในช่วง afternoon tea เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาลงไปดูเลยจ้านะครับและตอนนี้นะครับเป็นเวลา สองโมงนิดๆละนะครับซึ่งเป็นเวลาของ afternoon tea นะครับนี้เนี่ยเราอยู่ที่ชั้น M ซึ่งจะอยู่ที่ Executive Lounge นั่นเองนะฮะเห็นสามารถทานได้คือ สองโมงถึงสี่โมงนะครับซึ่งถ้าจะเข้าในนี้ได้เนี่ยก็ต้องมีคีย์การ์ดนั่นเองเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
Shawty's like a melody in my That I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. I can be your melody.
นะครับหลังจากที่เรานะครับไปตักอาหารบริเวณเคาน์เตอร์ตรงนี้นะจะมีแบบว่าเครื่องทำกาแฟนะครับเป็นตู้แช่แบบเครื่องดื่มต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นแบบพวกบาร์ขนมต่างๆนะครับแล้วว่าหรือว่าจะเป็นพวกแบบผลไม้สดต่างๆอะไรแบบนี้เนาะซึ่งนะครับแต่ละวันนะจะไม่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าอาหารค่อนข้างหลากหลายนะครับก็ต้องแล้วแต่ว่าท่านมาพักวันไหนก็ต้องรอลุ้นเอาอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเครื่องดื่มก็สามารถสั่งได้เหมือนกันจะเป็นพวก soft drink น้ำเปล่าโกโก้นะครับน้ำผลไม้ต่างๆคือสั่งได้หมดเลยสั่งได้ไม่อั้นเรื่อยๆตั้งแต่เวลาสองโมงถึงสี่โมงนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานก่อนแล้วกันฮะหิวมากๆนะครับนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สระว่ายน้ำของฮิลตันหัวหินนั่นเองนะฮะจะบอกว่าที่เนี่ยสระว่ายน้ำที่เนี่ยสวยมากๆและแบบอยู่ติดริมทะเลเลยนะลองไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำด้วยไปดูกันจ้า
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงนะช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของ evening cocktail นั่นเองครับในช่วงเย็นเนี่ยเราก็จะลงมาทาน evening cocktail ที่เดียวกับที่เราทาน afternoon tea ในช่วงประมาณสองโมงนะครับซึ่งช่วงเวลาของ evening cocktail เนี่ยจะอยู่ที่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนั่นเองครับที่นี่แบบมีเบียร์มีไวน์มีค็อกเทลกับม็อกเทลเสิร์ฟได้ไม่อั้นสามารถสั่งได้ที่พี่ๆ staff ได้เลยนะ ถือว่าตอนนี้หิวมากๆเพราะว่าเพิ่งเล่นน้ำมาตอนเย็นเลยเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนแล้วกัน
iPod stuck on replay, replay. Remember the first time.
The next day.
Good morning ทุกคนเลยนะครับนะตอนนี้เรานะครับก็อยู่ที่ห้องอาหาร The Market นะครับมาทำอะไรแน่นอนตอนเช้าแบบนี้นะฮะมารับประทานอาหารเช้า breakfast นั่นเองนะฮะซึ่งห้องอาหาร The Market เนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่ชั้น L นะครับของโรงแรม Hilton หัวหินนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยเป็นไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ
It's a damn they say. It's a gun to my holster. She's running through my mind all day. Shawty's like a melody in my head that I can't.
นะครับหลังจากที่เราเนี่ยเดินดูอาหารเช้าของที่นี่แล้วนะฮะก็คือว่าอาหารเยอะแยะมากๆนะมีทั้งอาหารไทยเป็นแบบโบโลน่าชีสเป็นแบบว่าครัวเย็นอะไรเงี้ยหรือพวกปาท่องโก๋ก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะของหวานนู่นนี่นั่นแต่ว่าจะปังไม่ปังเดี๋ยวขอกินก่อนนะทักทายทุกคนหน่อย ไอ้ นี่คือเพื่อนร่วมทีมของเรานะฮะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวว่ากันจ้าบ๊ายบาย
iPod stuck on replay, replay.
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของโรงแรม Hilton หัวหิน Resort and Spa นะครับสำหรับใครนะครับมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถ inbox มาถามในเพจได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ดูใน Facebook นะครับ แล้วก็ดูใน YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ อี พี หน้าเนี่ยเราจะพาไปที่โรงแรม ห้า ดาว Luxury ในเครือ Hilton นะฮะแต่ยังไม่บอกว่าที่ไหน ยังไงติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
I'm in the kitchen cooking things she likes. Railroad white, breaking all the rules. Someday I wanna make you my wife. That girl, like something of a poster.